สวัสดีครับ ผมชื่อแจ็คนะครับ เป็นเจ้าของร้านมัปปะชาบูสาขาตากครับผม ร้านตั้งอยู่ที่ตัวเมืองจังหวัดตากเลยครับ เปิดมาได้ หนึ่ง ปีแล้วครับ เป็นร้านบุฟเฟ่เกี่ยวกับบุฟเฟ่ชาบูปิ้งย่าง มีให้เลือก สอง แบบต้มแล้วก็ทั้งต้มทั้งปิ้งครับผม มี สอง ราคานะครับ มี สองร้อยยี่สิบเก้า บาท แล้วก็ สองร้อยเก้าสิบเก้า ครับผม เปิดทุกวันครับ เปิดตอน สิบเอ็ดโมงถึง ห้าทุ่มครับ ล้างกันเองเนี่ยแหละครับ เป็นกระมัง สี่ห้า อันเรียงๆแล้วลงน้ำแรกน้ำสองน้ำยาแล้วก็น้ำเปล่าอย่างเงี้ยครับ ก็ลูกค้าก็จะเยอะเยอะมาก แต่พอเยอะมากทีนี้จานมันก็จะใช้ปริมาณมาก พอเราจะรีบใช้ซ้ำเพื่อที่จะล้างมันให้มันใช้ทัน มันไม่ทันช้า ช้านิดนึง ช้าเลยไม่ใช่ช้านิดนึงช้าช้ามากครับ จานไม่แห้งด้วย ตอนนั้นใช้คนล้างจานประมาณ สาม คนครับผมไม่ทัน จานตกช้อนตก แล้วก็น้ำยาล้างจานนี้ก็คือเปลืองใช้เททีนึงก็เทกันเยอะเลย ก็พอเปลี่ยนแล้วใช่ไหมครับ คนเดียวก็ทันล้างน้ำเปล่าหนึ่งรอบเอาเศษอาหารออกแล้วก็เข้าเครื่องแล้วก็นาทีสองนาทีก็ได้แล้ว ทิ้งไว้แล้วมันไอน้ำมันระเหยไปหมดฮะแล้วก็ใช้ได้เลย ทุกวันนี้คนล้างจานคนเดียว ลอง search ทางเว็บไซต์ดูครับ แล้วก็ไปเจอมีสองที่ครับที่ที่ดูไว้ตอนแรกที่นี่ราคาดีกว่า บริการดีครับ ก็เข้ามาเช็คทุกเดือน น้ำยาล้างจานก็ไม่เคยขาดขอฝากร้านมัปปะชาบูสาขาตากนะครับ ถ้ามาก็ search มัปปะชาบูสาขาตากใน Facebook นะครับ แล้วก็ตาม map มาได้เลยครับเชื่อมั่นในความสะอาดของจานได้แน่นอนครับ เพราะว่าเราใช้เครื่องล้างจานที่มีคุณภาพ